สวัสดีครับครูเอ็มนะครับ วันนี้นะครับจะมาเรียนเกี่ยวกับสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ ทีนี้ครับเด็กๆมาทำความรู้จักเกี่ยวกับสมการกำลังสองตัวแปรเดียวกันก่อนว่ามันคืออะไร แล้วมีรูปร่างหน้าตายังไง ตัวอย่างเป็นอะไรบ้างนะครับอ่ะมาเรียนรู้พร้อมกันครับ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ จะมีรูปทั่วไปคือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0เมื่อ x ในที่นี้ครับ x เป็นตัวแปรและ abc ตัวนี้ครับ abc เป็นค่าคงตัวหรือเป็นตัวเลข โดยที่ a เนี่ยครับจะต้องไม่เป็น0จะต้องไม่เท่ากับ0เพราะว่าถ้า a เท่ากับ0ปุ๊บตัวนี้ครับจะกลายเป็น0หรือหายไปทันที เมื่อหายไปนะครับมันจะเหลือแค่ bx บวก c ซึ่งมันจะเป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ไม่ใช่สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโอเคนะครับ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวคือมีดีกรีสูงสุดนะครับดีกรีสูงสุดคือ2และมีตัวแปรเพียงตัวเดียวโอเคนะทีนี้ครับมาดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างแรกนะครับ เช่น 4x กำลังสองบวก 3x บวก 5 เท่ากับ 0 จะเห็นว่าเนี่ยครับเป็นอยู่ในรูปทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดียว โดยที่ a คือ 4 b คือ 3 และ c เนี่ยคือ 5 ทีนี้ครับ a b c เป็นค่าของตัวจะเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบ เป็นจำนวนจริงใด ๆ เลยนะครับ เป็นจำนวนจริงใด ๆ ได้เลยอ่ะตัวอย่างถัดไปนะครับลบ 4x กำลังสองบวก 3x บวก 5 เท่ากับ0นะทีนี้ a ก็จะเป็นลบ4 b เป็น 3 c เป็น 5 นะครับ ตัวอย่างถัดไปครับ 4x กำลังสองลบ 3x บวก 5 เท่ากับ0ทีนี้ค่า a ก็จะเป็น 4 ค่า b เป็นลบ 3 และค่า c ก็จะเป็น 5 นะครับ ถัดไปลบ 4x กำลังสองลบ 3x ลบ 5 เท่ากับ 0 ทีนี้จะเห็นว่าค่า a b c เป็นติดลบหมดเลย a คือลบ 4 b คือลบ 3 ส่วน c คือลบ 5 นะครับ โอเค ถ้าเด็กๆเราสังเกตดูนะครับ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนี่ยในรูปทั่วไปเนี่ยขวามือจะเป็น0ขวามือจะเป็น0นะครับ แล้ว a ก็คือตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า x กำลังสองหรืออยู่ด้านหน้าตัวแปรที่ยกกำลังสองนะครับ b คือตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า x หรืออยู่ด้านหน้าตัวแปรที่มีดีกรีหรือเลขยกกำลังแค่1ส่วน c คือค่าคงตัวหรือตัวเลขที่อยู่ท้ายสุดนะครับ ทีนี้ส่วนถัดไปครับ 5x กำลังสองเท่ากับ0อ่ะปรากฏว่ามีเพียงเท่านี้เลย ดูสั้นๆเนาะถูกไหมครับ ทีนี้ครับตัวนี้ครับเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเหมือนกัน เพียงแต่เราต้องอาจจะต้องจัดรูปให้ดูชัดขึ้นนะครับ จัดรูปให้ดูชัดขึ้นอ่ะคุณครูจัดรูปแบบนี้เห็นไหมครับ 5x กำลังสองเท่ากับ0เนี่ยหนูจะเห็นว่าตรง x เดียวเนี่ยครับกับ bx กับบวก c เนี่ยจะหายไป เพราะว่าค่า b เป็น0ค่า c เป็น0เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับจริงๆเราไม่ต้องเขียนก็ได้ถูกไหมครับ มันก็เลยเป็น 5x กำลังสองอย่างเดียวโอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ 5x กำลังสองเท่ากับ0เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวด้วยนะครับ ตัวอย่างถัดไปลบ 3x กำลัง2เท่ากับ4ทีนี้หนักเลยครับอย่างที่เราสังเกตว่าเอ๊ะรูปทั่วไปของ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนี่ยด้านขวามือจะเป็น0ถูกไหมครับ โอเคนะและทีนี้เอาด้านขวามือไม่เป็น0งั้นเราลองจัดรูปสมการตัวนี้ครับจัดรูปสมการตัวนี้ แล้วมันสามารถจัดอยู่ในรูปทั่วไปได้หรือไม่ลองดูนะเราต้องการให้ขวามือเป็น0ใช่ไหมครับงั้นคุณครูย้าย4จากบวกเนี่ยมาลบนะ คุณครูก็จะได้แบบนี้ครับ โอเคไหมย้าย4มาลบแต่ปรากฏว่าถ้าย้าย4มาลบเนี่ยพจน์กลางเนี่ยครับพจน์กลางเนี่ย bx มันไม่มีถูกไหมครับงั้นแสดงว่า b คือ0 b คือ0เพราะนั้นเราก็จะได้ว่า ไอ้ลบ 3x กำลังสองเท่ากับ4เนี่ยเมื่อจัดรูปให้อยู่ในรูปทั่วไปแล้วเนี่ยสามารถจัดได้และระบุค่า a b c ได้ a ก็คือ ลบ3 b คือ0ส่วน c คือลบ4นะครับ ถัดไปครับอย่างที่บอกทีนี้เป็นตัวแปร y y กำลังสองบวก 2y เท่ากับ0อย่างที่บอกครับรูปทั่วไปเนี่ยเป็นกำหนดว่า x ของเราเนี่ยครับคือตัวแปรเพราะนั้นจริงๆแล้วสมการกำลังสองตัวแปรเดียวคือขอแค่มีตัวแปรเดียวครับจะเป็นตัวแปรอะไรก็ได้โอเคไหมในที่นี้ตัวแปรคือ y ถูกไหมครับ สามารถอยู่รูปทั่วไปหรือยังสามารถระบุค่า a b c ได้ไหม a คือ1 b คือ2 c ไม่เขียนคืออะไร0ถูกไหมครับถ้าจัดรูปให้เห็นชัดก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหม ซึ่งจริงๆแล้ว1หน้าตัวแปรเราจะไม่นิยมเขียนกันนะครับแต่อันนี้คุณครูเขียนมาเพื่อให้หนูเห็นชัดว่าโอเค มันสามารถจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปได้โดยค่า a เป็น1ค่า b เป็น2และก็ค่า c เป็น0นะครับ เพราะนั้นมันเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ทีนี้ครับ 1.5m กำลังสองลบ 0.5m บวก2เท่ากับลบ 4m ทีนี้ครับเห็นไหมว่า a b c นะครับเป็นค่าคงตัวซึ่งจะเป็นตัวจำนวนจริงใดๆก็ได้ โอเคนะครับ โดยที่ขอให้หน้าตัวกำลังสองเนี่ย ไม่เป็น0หรือค่า a ไม่เป็น0เพราะฉะนั้นในข้อนี้ครับตัวแปรของเราคือ m ตัวแปรของเราคือ m ค่าตัวแปรของเราคือ m ทีนี้ครับอย่างที่บอกว่าถ้าเราจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปขวามือของเราจะต้องเป็น0ถูกไหมครับเพราะนั้นตัวนี้ครับต้องย้ายลบ 4m เนี่ยครับมาไว้ทางซ้ายมือ แต่ซึ่งซ้ายมือเนี้ยมีพจน์ที่เป็นอยู่ในรูป m เหมือนกันเพราะนั้นแสดงว่าเมื่อย้ายเสร็จปุ๊บนักเรียนจะต้องทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จ ก็คือลบ4ย้ายมาเป็นบวก นะบวก4นะครับก็เป็นลบ 0.5m บวก4นะ คิดเลขออกมานะครับก็จะจัดอยู่ในรูปแบบนี้ 1.5m กำลัง2บวก 3.5m บวก2เท่ากับ0โอเคนะเรื่องการทำเป็นอยู่ในรูปผลสำเร็จครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้สบายอยู่แล้วล่ะโอเคนะครับงั้นโดยสรุปครับโดยสรุปแล้ว สมการกำลังสองตัวแปรเดียวก็คือสมการที่มีตัวแปรเพียง1ตัว เพียง1ตัวนะครับและตัวแปรนั้น มีเลขชี้กำลังสูงสุด เลขชี้กำลังสูงสุดเลยนะครับเลขชี้กำลังสูงสุดเป็น2เห็นไหมทุกข้อที่คุณครูยกมานะครับตัวแปรแต่ละข้อตัวแปรมีเพียง1ตัวแปรเท่านั้นและดีกรีสูงสุดหรือเลขชี้กำลังสูงสุดเนี่ย คือ2เห็นไหมเลขชี้กำลังสูงสุดคือ2 2 2 2 2 2 2 2 2 2 2เห็นไหมครับนี่แหละครับคือ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวเด็กๆน่าจะได้รู้จักสมการกำลังสองตัวแปรเดียวแล้วเนาะเดี๋ยวถัดไปนะครับเราจะมาจัดรูปและวิเคราะห์ว่า สมการที่ให้มาเนี้ยเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว หรือเปล่าโอเคนะครับแล้วติดตามในคลิปถัดไปครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย